สวัสดีครับผม ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube iMax Story นะครับ ครับ มื้อนี้ก็จะพาทุกคนมาเฮ็ดแนวดักกุ้งนะครับ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ทาง TikTok นะครับผม เห็นมาจาก TikTok นะครับ ว่าเขาเฮ็ดจั่งใด มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดนะครับผม ก่อนอื่นก็หาขวดน้ำนะครับ ขวดใหญ่แบบนี้ แล้วก็ขวดน้อยแบบนี้นะครับ เป็นขวดโค้กก็ได้นะครับผม ขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดน้อยนะครับ แล้วก็เฮามาเจาะนะครับ เจาะขวดน้อย เจาะขวดน้อยแบบนี้ครับผม นี่ เจาะแบบนี้นะครับ สามทาง เพื่อให้กุ้งนะครับเข้าไป เนี่ย เจาะสามทาง สามทาง สองทางกันแล้วแต่นะครับ แต่ว่าที่เมืองเขามาเขาเจาะสามทางนะครับ เฮาก็เจาะสามทางนะครับ ตามที่เขาเฮ็ดมานะครับ แบบนี้ พอเจาะแล้ว ขวดน้อย เฮาก็มาเจาะขวดใหญ่ครับผม นี่ขวดใหญ่เฮาก็เจาะตรงนี้ เจาะเลาะๆแถบนี้เลยนะครับผม ใกล้ๆ ใกล้ๆปากขวดนะครับ อันนี้คือเจาะให้มันหลวม ให้มันหลวมปากขวดน้อยนะครับ นี่ ขวดใหญ่นี่เจาะให้มันหลวมปากขวดน้อยนะครับ ให้มันแน่นๆพอดี บ่ให้มันหลวมนะ นี่ ตรงนี้ก็เจาะเลาะๆใกล้ๆปากขวดคือกันนะครับ ขวดน้อย พอเจาะแล้วแล้วนะครับ เฮาก็สิเอาขวดน้อยนี่ มาเสียบลงนะครับ มาเสียบลง ตรงนี้นะครับ ตรงที่เฮาเจาะขวดใหญ่นี่ เฮาหัวอาหารนะครับ หัวอาหาร หัวอาหารใส่ในขวดโค้ก นี่ขวดน้อยนี่ หัวอาหารใส่ลงไปนะครับผม ใส่ลงไปเลย เพิ่นว่าเป็นหัวอาหารไก่น้อยนะครับผม หัวอาหารไก่น้อย แต่ว่าผมสิลองใส่หัวอาหารปลาดุกเบิ่งว่ามันสิได้บ่นะครับผม มันสิเข้าคือกันบ่ แต่ว่าในคลิปใน TikTok เพิ่นว่าหัวอาหารไก่น้อยเนาะ พอเฮาใส่หัวอาหารแล้ว เฮาก็มาเสียบเข้าในขวดใหญ่นี่ ตรงรูที่เฮาเจาะไว้ เดี๋ยว เสียบเข้าไปนะครับ นี่ ให้มันแน่นพอดีเลย นี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันก็จะอยู่ลักษณะนี้ อยู่ลักษณะนี้เลย พอกุ้งมันลอยเข้าไปในนี่ พอมันสิออก มันหาทางออกบ่ได้นะครับ มันก็สิเต้นขึ้นเทิงๆ เต้นขึ้นเทิงๆ ไปคาในขวดโค้ก ขวดใหญ่ขวดนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม ลองไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดกันง่ายๆนะครับ